สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตคอมวัดตานะคะ รุ่น เอฟ เอ สองพันห้าร้อย นะคะ โอเค ตอนนี้เป็นตัวกดกดล็อกนะคะ ให้เราเลื่อนซ้ายขวานะคะ เราจะเริ่มยิงจากข้างขวาก่อนนะคะ ก็คืออ่า ตัวนี้นะคะเป็นตัวปรับคางขึ้นลงนะคะ หรือเราจะกดปุ่มด้านล่างก็ได้นะคะ อย่างนี้ได้ค่ะ และส่วนตัวนี้นะคะเป็นตัวตัวยิง manual กับ auto นะคะ เราก็ปรับ กดตรงนี้ได้ค่ะ ถ้า auto มันก็จะยิงให้เราอัตโนมัตินะคะ ยิงสามครั้งนะคะ ต่อมาก็จะเป็นด้านซ้ายนะคะ ก็ยิงเหมือนเดิม เสร็จแล้วเราก็มาดูก็มากดดูตรงนี้นะคะ ที่เรายิงไปซ้ายขวาเท่าไหร่นะคะ ก็สามารถกดปริ้นได้ค่ะ ก็คือกดตรงนี้นะคะ ก็จะปริ้นออกมาให้เรา ประมาณนี้นะคะ